เอส เอส ดี เนี่ยเราจะโคลนนิ่งมันยังไงนะครับ แบบฟรีๆ แล้วก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ก็สวัสดีครับ ผมพิชจาก PT computer นะครับ วันนี้เนี่ยก็มีคำถามอันหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับ ก็คือถ้าเราจะทำการอัปเกรดตัว เอส เอส ดี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขนาดของมัน หรือจะเปลี่ยนตัวไปเลย หรือจะเปลี่ยนจาก เอส เอส ดี เก่านะครับ กลายเป็น NVMe หรืออะไรก็ตามนะครับ เราจะทำไงได้บ้างนะครับ แล้วก็วิธีการโคลนนิ่งโดยที่ไม่ต้องลง Windows หรือลงเกมใหม่เนี่ยทำยังไงนะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการให้นะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ จริงๆก็คือเครื่องคอมเครื่องเดิมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปซื้อ NVMe หรือ เอส เอส ดี อันใหม่มานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการติดตั้งนะครับเข้าไปทั้งสองตัวนะครับ เข้าไปในเครื่องเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นต้นฉบับเดิมเป็น NVMe นะครับ แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยเป็น NVMe ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาดูตัวเมนบอร์ดของเพื่อนๆเองนะครับ ว่ามีสล็อตเพียงพอหรือเปล่า ถ้ามันไม่เพียงพอนะครับ อาจจะต้องไปหาเครื่องที่มันมีสล็อตสองสล็อต หรืออาจจะใช้ตัวแปลงนะครับ แปลงให้มันเสียบเข้าไปในเครื่องเดียวกันได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็บูตระบบด้วยตัว เอส เอส ดี เดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวโปรแกรมกันในหน้าจอกันเลยนะครับ อาจจะใช้ Google Chrome หรือตัวเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ ทำการพิมพ์ไป search ไปว่า Macrium Reflect นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับ ใช้ฟรีประมาณ สามสิบ วัน หลังจากนั้นก็จะไม่ฟรีนะ เขาจะให้ทำการจ่ายเงินนะครับ แต่เราจะใช้แค่โคลนในรอบแรกรอบเดียวรอบนี้นะครับ ก็ใช้วิธีการโหลดมาแล้วติดตั้งฟรีๆไปเลยนะครับ อ่า หลังจากติดตั้งนะก็กด next next ดาวน์โหลดเรียบร้อยมาเนี่ย เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ทำการเปิดปุ๊บนะครับ มันก็จะเห็นตัว เอส เอส ดี ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ของผมเองเนี่ยก็ตัวบนนะครับเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะมีรูป Windows อยู่นะครับ ตัวล่างเนี่ยก็จะยังไม่มียังไม่มีข้อมูลนะครับ เนี่ยจะเป็นพื้นที่สีเทาว่างๆนะครับ อยู่ เก้าร้อย กว่ากิกนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะโคลนหนึ่งเทไปหา หนึ่ง เทนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ทำการนะครับ คลิกคำว่าโคลนนะครับ clone this disk นะครับ ให้เมื่อสังเกตนะว่ามันจะต้องมันจะต้องอยู่ใต้ตัว เอส เอส ดี ตัวแรกนะครับ อ่ะ ทีนี้กดโคลนปุ๊บนะครับ มันจะเลือกตัวแรกเนี่ยมาเป็นตัวตัวตั้งต้นนะครับ แล้วก็มันจะให้เลือกนะครับ destination ว่าจะโคลนตัวเนี้ยไปใส่ตรงไหนนะครับ ก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ select disk to clone นะครับ แล้วก็ทำการคลิกเลือกนะครับ ให้ทำการตรวจเช็คดูนะว่ามันเป็นตัวที่เราจะทำการโคลนหรือเปล่านะครับ อย่างของผมเองนะ ก็ตัวบนตัวต้นฉบับนะ จะเป็นยี่ห้อ Apacer นะครับ แล้วก็จะโคลนลงมาใส่ตัวที่เป็น Kingston นะครับ อันนี้ก็ใส่ต่างยี่ห้อกันเนี่ย ก็จะทำให้สังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นกด next นะครับ แล้วก็กด next ไปอีกนะครับ หลังจากนั้นกด finish นะครับ อันนี้นะให้เราทำการเช็คดูว่าครบทุก partition หรือเปล่านะครับ กด finish ไปเลย แล้วก็ทำการกดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบมันก็จะเตือนนะครับว่า จะต้องมีการเขียนทับนะครับ อ่าเราก็กด continue ไปนะครับ กดตรงนี้นะ แล้วก็ continue ไป ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะขึ้นกับความเร็วของตัว NVMe ที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็ขึ้นกับตัว พี ซี ไอ อี ของตัวเมนบอร์ดว่ามันรองรับเป็นตัวเร็วหรือว่าตัวช้านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เลือกเป็น พี ซี ไอ อี Gen สาม Read Write Speed อยู่ประมาณสองถึง สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ในช่วงช่วงนี้นะครับ ก็เรียกว่าก็เร็วแรงอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
A few moments later.
โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทำการโคลนนิ่งเรียบร้อยแล้วนะ ทิ้งเครื่องไว้ประมาณสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะขึ้นเป็นตัวไดขึ้นมาเนี่ยเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ก็เรียกว่าเดี๋ยวเราก็จะทำการถอดตัวต้นฉบับ แล้วก็ใส่แค่ตัวที่เป็นที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่ามันใช้งานได้โอเคไหม สามารถบูตเข้า Windows ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดูดีกว่านะครับ ว่าเล่นได้หรือเปล่า ตอนนี้นะอยู่ในเกมขับรถยอดนิยมนะครับ ก็คือ Forza นะครับ Forza Horizon ไฟว์ นะครับ ก็ขับได้ปกติดีนะครับ อันนี้ใช้ เอส เอส ดี ของ Kingston ที่เราทำการโคลนออกมาใหม่ใหม่ๆเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อน เรียบร้อยโอเคนะครับ ท้ายคลิปผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าตัววิธีการโคลนตัว เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องลง Windows ใหม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปซื้อตัวใหม่มาเลยนะครับ แล้วก็ทำการเสียบเข้าไปในเมนบอร์ดตัวเดียวกัน หลังจากนั้นลงโปรแกรม Macrium นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการโคลนอย่างในคลิปได้เลยนะครับ เรียกว่าโปรแกรมนี้ฟรีแล้วก็ดีด้วยนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PT computer กันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ